ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับ ประจำวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ ก็มีผมกมลเดชชูจิตนะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับดำเนินรายการ ก็ set Index นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สาม จุดนะครับลบไป สามจุดหนึ่งหนึ่ง จุด หรือว่าลบไป ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยปริมาณการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพันหกสิบหก ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่าผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า set Index นั้นปรับตัวขึ้นไปแล้ว แต่ว่า ไปเจอกับแรงขายแล้วก็ทำให้มีการพักฐานลงมานะครับ ปิดในลักษณะที่แท่งเทียนเป็นลักษณะเป็นแท่งแดงลงมานะก็ ถือว่า sentiment ในระยะสั้นนั้นก็อาจจะโดนแรงขายกดดัน แล้วก็มีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับ ก็ไปดูด้านซ้ายมือจะเห็นนะครับว่าตัว set Index เองก็ พยายามจะปรับตัวขึ้นไปแหละ แต่ว่าพอปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้าน หรือว่าใกล้เคียงกับแนวต้านก็ไม่สามารถที่จะ รักษาโมเมนตัมไว้ได้ แล้วก็ถอยลงมานะครับ แต่ว่า ยังสามารถที่จะยืนเหนือตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันได้อยู่นะสำหรับ set Index นะทำให้ภาพโดยรวมนั้น ยังมีลักษณะที่เป็น sideway up อยู่ในกรอบ up trend ได้อยู่นะครับ แต่ว่าในระยะสั้นเองก็คาดว่า คงจะโดนแรงขายที่ยังกดดันอยู่ แล้วก็มีความผันผวนอยู่พอสมควรนะสำหรับตัว set Index นะครับวันนี้ก็ มองว่า ถ้าเกิดยังถอยต่อตามแนวรับนะก็เริ่มที่จะ ลุ้น ในการฟื้นตัวเช่นเคยนะครับ ตัวของแนวรับเอง หนึ่งห้าสามเจ็ด หนึ่งห้าสามสอง นะครับก็เป็นบริเวณเทรนนั่นแหละ แล้วก็ตัวของ โลที่เขาทำเอาไว้นะครับ ก็มองว่ากรณีที่พักตัวลงต่อแล้ว ลงมาทดสอบบริเวณแนวรับก็ลุ้นฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับตัวของแนวต้านยังอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะครับ ก็ เป็นแนวต้านหลักไปก่อนในช่วงนี้นะครับ ตัวของ set ห้าสิบ เองนะ ก็ต้องบอกว่าโดนแรงขายทำไรกดดันเช่นเดียวกันนะครับพอขึ้นไป test ที่บริเวณแนวต้านก็ไม่สามารถที่จะเล่นผ่านบริเวณดังกล่าวได้นะครับนั้นแนวต้านยังอยู่ที่ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่ นะครับแนวรับ ก็ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสามแปด นั่นเองก็ยังเป็น เรียกว่าเป็นจุดเดิมๆแหละของตัว set ห้าสิบ นะครับที่เวลา มีการสวิงขึ้นลงตามแนวรับแนวต้านเนี่ยก็มักจะมีการ ฟื้นตัวจากแนวรับหรือว่าถูกแรงขายทำลายกดดันบริเวณแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับก็เริ่มที่จะมีภาพ sideway มากขึ้นสำหรับตัว set ห้าสิบ นะครับ ไปดู indicators กันบ้างครับตาราง indicators ด้านซ้ายมือนะครับ set Index เองก็เมื่อวานปิดวันศุกร์ หนึ่งห้าสี่สองจุดศูนย์สาม จุดนะครับยังคงเป็นการเล่นต่ำกว่า หนึ่งห้าสี่ห้าจุดห้าสี่ หรือว่า อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับก็ ทำให้ตรงนี้ โมเมนตัมระยะสั้นเนี้ยยังยังไม่สามารถที่จะมีความแข็งแรงได้นะครับตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันยังสามารถที่จะยืนได้อยู่นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน หนึ่งห้าสี่ศูนย์นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันก็ยังเป็นแนวต้านหลักที่กด Set Index อยู่นะครับ ตัวของ วี แวป นะครับตัวของต้นทุนค่าเฉลี่ยผู้เล่นนะครับอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่สี่จุดเก้าเจ็ด จุดนะครับก็ Set Index ยังต่ำกว่าระดับดังกล่าวก็ค่อนข้างสะท้อนว่ามันโดนแรงขายกดลงมานะครับตัว อาร์ เอส ไอ กลับมาพลิก ต่ำกว่าระดับแกน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น bearish ในระยะสั้นนะครับตัว Stochastic เองยังอยู่ในภาวะ oversold นะครับเพราะฉะนั้นด้วยภาวะ oversold ที่เกิดขึ้นก็มองว่าเวลา Set Index เข้าใกล้แนวรับก็ คาดว่าอาจจะมีหุ้นบางตัวที่เริ่มมี technical rebound เกิดขึ้นนะครับตัวของปริมาณการซื้อขายยัง ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า วันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ แรงขาย ไม่ได้มากแต่ก็ยังมีแรงกดอยู่พอสมควรนะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นบวกอยู่เหนือแกนศูนย์นะครับบวกอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ จุดนะครับก็ โดยรวมแล้วตัว Set Index เองนะครับเครื่องมือต่างๆก็ยังเป็น bearish หรือว่าเป็นสัญญาณเชิงลบอยู่ เจ็ดถึงเก้า เครื่องมือเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าความผันผวนยังมีอยู่นะครับแล้วก็ การลักษณะว่าพิจารณาตามแนวรับก่อนครับสำหรับคนที่ยังไม่มี position นะครับ คนที่มี position เองก็ยังคงเป็นการลักษณะถือเอาไว้ก่อนนะครับตัวของแนวแนว set ห้าสิบ เองก็ ยังคงโดนกดจากบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยนะครับทั้ง สิบ วัน ห้าสิบ วัน สองร้อย วันนะครับตัว สิบ วันอยู่ที่ เก้าสี่เจ็ด นะครับตัว set ห้าสิบ เองอยู่ เก้าสี่หก แล้วก็ตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันอยู่ เก้าสี่หก อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอยู่ เก้าห้าสาม ก็เป็นลักษณะที่โดนกดลงมาเรื่อยๆจากตัวค่าเฉลี่ยนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ เองก็ยังคงเป็นการเล่นต่ำกว่าแกน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ความแข็งแรงยังไม่ค่อยมีสำหรับตัว set ห้าสิบ นะครับก็ค่อนข้างที่จะ โดนแรงขายกดดันทำกำไรในรายตัว นะครับสำหรับตัวหุ้นใน set ห้าสิบ เองนะครับตัว Stochastic เองอยู่ในภาวะ Oversold มาต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้น หุ้นบางตัวใน set ห้าสิบ ก็ เวลาลงมาลึกๆก็อาจจะมีแรงฟื้นกลับเหมือนกันนะครับปริมาณการซื้อขายนะครับ มากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังหดตัวลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ปริมาณการซื้อขายต้องบอกว่า มันมีทั้งแรงซื้อแรงขายนะในหุ้นรายตัวนะครับก็ต้องอันนี้อาจจะไปพิจารณาในหุ้นรายตัวด้วยนะครับก็ โดยรวมแล้วยังคงเครื่องมือยังคงเป็นลักษณะเป็นสัญญาณเชิงลบ แปดถึงเก้า เครื่องมือเลยทีเดียวนะครับสำหรับ set ห้าสิบ นั้นค่อนข้างจะ อ่อนแอกว่า set Index ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ set Index เวลาไปขึ้นกลับขึ้นไปหรือฟื้นตัวขึ้นนะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปคาดการณ์แนวโน้มวันนี้นะครับพอแท่งเทียนเป็นตัว long black line เป็นแท่งแดงลงมาแล้วเนี่ยก็สะท้อนว่ามันเผชิญกับ แรงขายทำกำไรแล้วก็ ไม่ไม่สามารถที่จะแกว่งตัวขึ้นผ่านแนวต้านที่วางเอาไว้ได้นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะซึ่ง คือพอขึ้นไปชนปุ๊บลงทันทีนะครับก็ ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่อาจต้องพอดัชนีมีการปรับตัวเข้าใกล้นะครับบริเวณแนวต้านก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังนะแต่อย่างไรก็ตามนะความผันผวนที่เกิดขึ้นมีก็จริงแต่ว่าภาวะ oversold ที่เกิดขึ้นก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวจากแนวรับได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นบวกอยู่นะครับตัวของ แนวรับหนึ่งห้าสามเจ็ด หนึ่งห้าสามสองนะครับแนวต้านหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าเจ็ด ครับ set ห้าสิบ ลุ้นฟื้นตัวจากแนวรับเช่นเดียวกันนะครับแนวรับเก้าสี่หนึ่ง เก้าสามแปดแล้วก็มีแนวต้านเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่ครับนักเก็งกำไรระยะสั้นกลยุทธ์ก็ เน้นซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับในหุ้นที่ outperform หรือว่าอาจจะเป็นการ selective ก็ได้นะครับสำหรับ ในหุ้นรายตัวที่ outperform set Index อยู่ ตัว short term trend นะครับก็แน่นอนว่าเผชิญแรงขายแต่ก็ยังมองว่าจังหวะถอยตามแนวรับยังเป็นจังหวะในการฟื้นตัวได้อยู่นะครับตัวของ หุ้นที่คาดว่าจะมีส่วนต่างหรือว่ามีสภาพคล่องเข้ามาเก็งกำไรอยู่นะครับก็ปตท.ปตท.สผ.นะครับ พี ซี พี Top เอส พี อาร์ ซี นะครับตัว กลุ่ม ไอ ซี ที อย่าง Advanced Intouch True นะครับ ตัวกลุ่มธนาคาร BBL KBank แล้วก็กลุ่มขนส่งนะครับ บี เอ็ม พี เอส แอล Triple I นั่นเองก็ ยังคงหมุนเวียนกันอยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะครับ ตัวแนวโน้มรายสัปดาห์เองก็ มองเป้าหมาย หนึ่งห้าห้าเก้า หนึ่งห้าหกห้า ก็เป็นการขยับเป้าหมายลงมาเล็กน้อยนะครับจาก พอจากการเคลื่อนไหวของดัชนีที่ที่เริ่มเป็นไซด์เวย์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ set ห้าสิบ นะแล้วก็แนวรับ ขยับลงมาเล็กน้อย หนึ่งห้าสองเก้า หนึ่งห้าหนึ่งแปด ซึ่งแนวรับเองก็ในระดับสัปดาห์นั้นก็เป็นแนวรับในรายเดือนด้วยก็ เริ่มที่จะเป็นโซนสำคัญที่จะต้องยืนให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์โดยรวมของภาพในระหว่างสัปดาห์ก็อาจจะเป็น sideway ถึง sideway up นะครับ แต่ก็ คาดว่าแน่นอนว่ายังมีความผันผวนในระหว่างสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น นักลงทุนที่ได้พิจารณาซื้อตามแนวรับมาก็เน้นถือ หรือว่าถ้าเกิด นี่มีการ rebound ในระหว่างสัปดาห์ก็อาจจะเป็นจังหวะสำหรับนักเก็งระยะสั้นให้ขายทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของ Stock in Trend วันนี้นะครับ BBL PTT BCH แล้วก็ SABINA นะครับ ตัว Trading Buy จะเป็น บี อี เอ็ม เอส ที เอ นะ พี เจ ดับเบิลยู แล้วก็ วี แอล นะครับ ไปดูตาราง Trading Buy กันก่อน Trading Buy เองก็ตัวแรกตัวเป็น เอส ที เอ นะ ปิด สิบหกจุดเก้า นะครับ ก็ เป้าหมายระยะสั้น สิบเจ็ดจุดห้า สิบแปด บาทนะครับ ต่ำกว่า สิบหกจุดสาม ก็ stop loss ครับ ตัว บี อี เอ็ม เองก็ แปดจุดเจ็ด นะ เป็นการ recommend ต่อเนื่องมานะครับ ตัวของเป้าหมายระยะสั้น แปดจุดเก้าห้า เก้าจุดหนึ่ง ครับ ต่ำกว่า แปดจุดห้า ก็น่า stop loss ครับ ที เจ ดับเบิลยู นะครับ ปิดที่ สี่จุดสอง นะครับ เป้าหมายระยะสั้น สี่จุดสาม สี่จุดสามหก นะครับ ต่ำกว่า สี่จุดศูนย์แปด ก็เป็นการพิจารณา stop loss ครับ สำหรับ วี แอล นะ ปิดที่บาทหนึ่งตังค์นะ บาทหนึ่งตังค์ เป้าหมายระยะสั้น หนึ่งบาทหกตังค์ หนึ่งบาทสิบตังค์นะครับ ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าหก ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยนะครับ สำหรับ Stock in Trend นะครับ ตัวแรกเป็น BBL นะ BBL เองก็ ปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็นการเล่นอยู่ในกรอบ Up Trend นะ พยายามที่จะเริ่มฟื้นตัวจากบริเวณกรอบล่างของตัว Up Trend Channel นะครับ ขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วัน ห้าสิบ วันนะครับ ก็ถือว่าโมเมนตัมในระยะสั้นนั้นเริ่มดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าปริมาณปริมาณการซื้อขายยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวราคาเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว BBL เองก็ มองว่ามีโอกาสเป็น Sideway Up ได้ต่อนะครับ แนวเป้าหมาย หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามจุดห้า นะครับ แนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า ต่ำกว่า หนึ่งหกหกจุดห้า ก็เป็นการพิจารณา stop loss ครับ ตัวปตท.เองก็ เป็นการ ฟื้นตัวจากกรอบล่างของ Uptrend Channel เช่นเดียวกันนะ พยายามจะพลิกกลับขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ระยะสั้นอย่าง สิบ วัน เอ่อ ห้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวและเป็น Sideway Up ได้ต่อนะครับ เป้าหมาย สามสิบหก สามสิบหกจุดห้า นะครับ แนวรับ สามสิบสี่ สามสิบสามจุดห้า นั่นเองนะครับ ต่ำกว่า สามสิบสามจุดห้า หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย วันก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วย ตัวของ BCH เองก็ มีภาพฟื้นตัวนะครับ จะเห็นว่าแท่งเทียนนั้นเป็น hammer นะครับ จากกรอบล่างของ Uptrend Channel เช่นเดียวกันนะ ขึ้นมาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอีกครั้งหนึ่งนะ ปริมาณการซื้อขายขยับขึ้น นะ ตัวราคาปิดอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ มีโอกาสเล่นไป test high เดิมที่ สิบเก้าจุดเก้า แล้วก็เป้าหมายหลักที่ ยี่สิบจุดสาม นะ ตัวแนวรับ สิบเก้าจุดหนึ่ง สิบแปดจุดแปด นะครับ ต่ำกว่า สิบแปดจุดแปด ก็เป็นการพิจารณา stop loss ครับ ตัวสุดท้ายนะ SABINA เองก็ ถือว่าวันพฤหัส ถึงวันศุกร์ก็เป็นการเล่นติดตัวต่อเนื่อง สอง วันติดเลยนะครับ ก็ แท่งเทียนเองก็ ถือว่าเป็น bullish signal นะครับ แล้วก็ตัวปริมาณการซื้อขายเริ่มที่จะเข้ามา มีสภาพคล่องเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ปิดที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ มีโอกาสพัฒนาเป็นตัว Sideway up แล้วก็เป็นการเล่นในกรอบ up trend นะครับ เป้าหมาย ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า แนวรับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า แล้วก็ ยี่สิบหก บาท นะครับ การหลุด ยี่สิบหก บาทก็เป็นการพิจารณา stop loss ด้วย ก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ Technical Focus ในวันนี้ครับ เชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ